อ่า <laughs> ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆชม Toyota Tiger Sport Cruiser นะครับผมทำความสูงที่ สอง นิ้วครึ่งครับกำลังสวยเลยนะครับผม เอาละครับเป็น อีกหนึ่ง อีกหนึ่งผลงานชุดยกนะครับที่ ให้ความสมดุลที่สุดเลยนะครับ นายแบบของผม ไม่ยอมพลาดการทำงานเลย Super Super Sport Cruiser ชุดยก แข็งแรงครับ มาแล้วครับนะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับ สัดส่วนความสูงที่ สอง นิ้วครึ่งครับ ด้วย torsion bar นะครับคันนี้อืมเอ้ยด้วยปีกนกปรับองศาครับ นะครับ สมบูรณ์แบบครับ ขับดีเลยชั้นหนึ่งนะครับ ผม อ่าน้องว่านเดินมาทางนี้หน่อยลูกครับนะฮะ มันดูที่มุม camber ล้อครับ camber ล้อนี่จะลงที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ศูนย์ล้อ อ่านับว่าเวลาตั้งศูนย์นี้ศูนย์ล้อจะลงที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับน้องว่านเถิบมาทางนี้หน่อยลงทางนี้ทางนี้ ทางนี้ครับ อ่านะครับ มุม camber ล้อ ลงที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับการขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ อืมนะครับ รอบๆตัวรถกันก่อนนะ เอา เดี๋ยวดูงานกันก่อนครับ ดูงานอย่าเพิ่งไปไหนนะ ครับผม อ่านะครับ นี่ครับปีกนกปรับองศาใหม่ของเราครับ ของไทเกอร์ อ่าแข็งแรงนะครับ อืม นะครับ มี drop คันโคลงด้วยนะครับ อ่าทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ อ่า คันนี้มีชุด drop เพลาด้วยนะครับ อืม โช้คได้เป็น mono Profender ครับ อ่า เดี๋ยวดูข้างหลังกันให้ก่อนนิดนึงว่าได้อะไรไปบ้างครับ สำหรับคันนี้เป็น เวอร์ชั่นที่ยกมาระดับหนึ่งนะครับ ได้รับการปรับปรุงให้แล้วนะครับ เสร็จนะครับ โช้คอัพเป็น mono Profender โอเค เรียบร้อยครับสำหรับอ่ามีชิ้นงานหนึ่งเป็นตัวต่อวาล์วเบรกครับนะอ่า เอาเสร็จแล้วมาขอบคุณครับเลย เออ